เถียงนา นี่นะ นี่แหละคือเถียงนาของ เพลงใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจไอ้นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม มันคือเถียงนานะ นี่แหละเถียงนาที่เขาถ่ายเพลง ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปนะเพราะว่ากลัวเจ้าของเขาหายไงคือบรรยากาศมันโคตรโอเคเลยนะท่านผู้ชมดูช่องอะไร
แม่แม็ก มิสเตอร์กูด
มิสเตอร์กูดจัก sub เลยจัก sub เลย
หมื่นแล้วหมื่นแล้ว
10,000 sub
ซับไลค์
ไวว่าแท้
ไว้เลยนะ
ช่องเขาก็10,000 sub แล้วนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผมแบก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบก คือตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปากเซนะกำลังจะเดินทางไปถ่าย MV เพลงใหม่ของโสภณา ถ่ายเพลงใหม่อีกแล้วเพลงเก่าเพิ่งปล่อยไป เมื่อวานเมื่อคืนนี้ปล่อยเพลงใหม่อีกแล้ว อันนี้มันไม่ใช่เพลงผมนะท่านผู้ชมมันคือเพลง โสภณาที่มีคนร้อง4คนท่านผู้ชมมีโสภณา Bigyai ทีเจมยูโน Gx2 แล้วก็เพลงนี้ จะเดินทางไปถ่ายที่บ้านเจมบ้าน GX2 ผู้บ่าวใส่มองนะท่านผู้ชม คือจะเดินทางไปถ่ายอยู่ที่ นากายหรือว่ายมราช ตอนนี้ก็ยังอยู่ปากเซนะกำลังจะเดินทางไประยะห่างก็ประมาณ 500 กว่ากิโลนะท่านผู้ชม
เมนหัว
อะไรวะกินอะไรวะ
สีดแวนสีดแวน
โอ้ยต้องมาฉีดเข้ามา เมื่อกี้นี้มีคนมาฉีดแวน ระยะห่างก็ประมาณ500กิโลท่านผู้ชม500กิโลไปถ่ายเพลงนี้เพลงของโสภณานี้ต้องท่าติดตามชมนะเพราะว่ามีผู้บ่าวใส่มองมีทีเจมมีผมมีโสภณาร้องด้วยกัน4คนเพลงนี้แล้วก็ ไปถ่ายอยู่นากายนากายนี้มันเป็นแบบธรรมชาติโคตรๆนะไปถ่ายอยู่บ้านทีเจมและผมก็จะถ่ายการเดินทางไปให้ทุกคนเบิ่งนะคือคลิปวิดีโอเก่าๆนี่ผมไม่ได้ถ่ายบ้านทีเจมนะเพราะว่าผมไปทาแขกผมก็ถ่ายแต่บ้านป้าเขา เพราะว่าทีเจมนี้อยู่ยมราชแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่ป้า ไปอาศัยอยู่ที่บ้านป้าอยู่ที่ทาแขกวันนี้ผมก็เลยมีโอกาสจะไปบ้านทีเจมยูโนผมก็เลยจะไปถ่าย การเดินทางว่าระยะห่างจากปากเซหาบ้านทีเจมยูโนนี้ มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ และก็ผมจะไปแวะถ่าย อะไรก็ บ่อนที่เขาถ่ายเพลง ใส่ใจได้แต่มองนะท่านผู้ชมมันเป็นทุ่งนาแล้วก็มีภูเขาหลายเติบผมจะแวะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะว่านี่คือสถานที่ที่ถ่าย MV เพลงผู้บ่าวใส่มองตอนนี้ก็ กำลังเดินทางแล้วก็มีคนเซ็ตแหวนนะ เดี๋ยวเจอกันท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายการเดินทางแล้วก็ไปฮอดบ้านทีเจมยูโนก็น่าจะประมาณค่ำๆนะ ก็น่าจะค่ำเติบนะไป ผมจะถ่ายยาวเลยนะ เพราะว่ามันน่าจะค่ำฮอด ไปก็หลายคนเติบนะ ทีมงานมือกอกมือกล้อง ไปเจอกัน เดี๋ยวผมจะถ่าย เริ่มจากปากเซไปนี่ ฮอดพุ่น นี่ก็คือคนเช็ดกระจกให้ผมนะท่านผู้ชมดู โอ้ใส่เสื้ออยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้า อยากเป็นผู้เฒ่าผู้แก่กับนางค่าดองเท่าใดสิให้พ่อไปถามขอเพียงน้องนางเปิดใจให้อ้ายแน่ ใส่เสื้อแบบ คนดังอีกนะเช็ดกระจก ก็แบบคนมีเงินไง ก็จ้างแบบ คนดังนะ นี่โอ้คิดว่าโสภณานะมาเช็ดกระจกให้ดู ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะกำลังจะออกจากปากเซนี่แหละอยู่ปตท. ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาฮอด นี่ทุกคนมันคือ บ้านบัวไลนะ เมืองคงเซโดน มันคือบ้านคุณบัวไล ทุกคนน่าจะรู้จักนะ คุณบัวไลที่เขาแบบหน้าตาก็ไม่ค่อยดีไปไหนนะ นี่ก็คือบ้านเขาท่านผู้ชม แต่เฮือนเขามันอยู่ในเมืองคงเซโดน มันห่างจากปากเซมาก็ 50 กิโลนะท่านผู้ชม ตอนนี้พวกผมก็กำลังเดินทางมา ออกจากปากเซเพิ่ง 50 กิโลนะ นี่ก็คือสเปอร์รถนะ
โซเฟอร์โซเฟอร์
แล้วก็นะของกับผมอีกคนหนึ่ง แต่โซพนาเขาขี่รถไปอีกคันหนึ่งกับผู้สาวนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ขี่กับพวกผมนะ เพราะว่าเขามีผู้สาวไปนำไงเขาก็เลยแบบไปขี่อีกคันหนึ่ง ตอนนี้ ก็น่าจะประมาณ แรงๆนะท่านผู้ชม น่าจะประมาณ 5-6 โมงนี่แหละ น่าจะฮอดบ้านที่เจมยูโนนะ ผมก็จะถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ตอนนี้เขาก็ มาถือว่าใกล้เติบเนาะแต่กับบ่ทันฮอดสวรรค์นะตอนนี้ ดูบรรยากาศอ้อมๆนะท่านผู้ชมดูทุ่งนา มันแบบเขียวมากเลย เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนิกกาลิออมแป๊กแมงกานัส มันอุดมสมบูรณ์มากเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ยังไกลเติบนะ ยังประมาณ 300 กว่ากิโลนะ จะถึงบ้านทีเจมยูโนและผู้บ่าวใส่มอง ดูท่านผู้ชม ดูคือบรรยากาศแคมทางอ้อมๆนะ มันท้องฟ้าก็สวยมากเลย รถรางแล้วก็มีคนเลี้ยงคอกเลี้ยงควาย ท่านผู้ชม คือตอนนี้พวกผมก็ฮอดท่าแขกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ ผมกำลังจะเดินทางไปบ้านของ ทีเจมยูโนนะ คือยมราชห่างจากท่าแขกไปก็ประมาณ 50 กิโลเนี่ยท่านผู้ชม คือบรรยากาศบ้านเขานี่แบบ โคตรสวยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีภูเป็นแบบ สวยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวตามทางให้ทุกคนเบิ่งนะว่ามันงามส่ำใด คืองามแฮงมากเลยท่านผู้ชม และก็ผมจะไปแหว่ถ่าย บ่อนที่เขาถ่าย MV เพลงใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา
ยัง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 
แล้วผมจะแวะถ่ายสถานที่แห่งนี้ให้ทุกคนเบิ่งนะ ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่เคยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งมีแต่ผมนี่แหละคนแรก ผมจะไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งท่านผู้ชม ผมจะไปถ่ายสถานที่ ที่ เพลง100 ล้านวิวให้ทุกคนเบิ่งนะ ตอนนี้ก็กำลังเข้ามาแล้วท่านผู้ชม เรามาท่าแขกแล้วก็เลี้ยวขวานะท่านผู้ชมเลี้ยวขวา นี่ท่านผู้ชมคือ บรรยากาศภายในแคมทางของบ้านผู้บ่าวใส่มองนะ ดู ธรรมชาติโคตรดีท่านผู้ชม ถ้าไปสุดนี้มันสอดประเทศเวียดนามนะท่านผู้ชม ดู บรรยากาศโคตรแบบ โอเคเลยนะ มีภูมีผา มีป่า มีดง นี่เห็นไหมภู เดี๋ยวฮอดจุดที่ มันมีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบอนที่เขาถ่าย MV ผมจะว่าซ้ำอยู่นี่แหละ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบ้านทีเจมให้ทุกคนเบิ่งนะ เพราะว่าตอนนั้นผมถ่ายแต่ละเถื่อนี้ แมนเฮือนของป้าเขาแต่อันนี้มันเป็นเฮือนของเขาเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น นี่คือบรรยากาศอ้อมๆมานะท่านผู้ชม ห่างจากตัวเมืองท่าแขกก็50กว่ากิโลนะ เพื่อจะไปฮอดบ้านเขา นี่ ดูภูท่านผู้ชม ดูภู เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนฮอดสถานที่ ถ่ายทำเพลงเลยนะท่านผู้ชม ดูเบิ่งภูตัวนี้ไปก่อนมันงามมากเลย
ก่อนเดียวโคโลเลย ป้าฮะ
เบิ่งท่านผู้ชม คือหินมันแบบสุดยอดเลยนะ นี่ก็คือทางเข้าบ้านทีเจมนะ เบิ่งภูตัวนี้ท่านผู้ชมดู เหมือนรูปแต้มเลยนะ ความมันสวยงามมากนะ อันนี้ผมก็เคยมาแล้วนะท่านผู้ชมแต่ผมไม่ได้ มีโอกาสถ่ายให้ทุกคนเบิ่งไง วันนี้ผมก็เลยแบบถือโอกาสถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะแหล่งท่องเที่ยวก็เต็มเลยนะบ่อนนี้ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็น่าจะถึงนะท่านผู้ชม น่าจะถึงบ่อนถ่ายทำเพลงใส่ใจได้แต่มอง แล้วก็ ผมจะไป บุกหาทีเจมและ กูด GX2 ผมก็ยังไม่ได้บอกเขานะว่าผมจะมาบ้านเขา ผมไม่รู้ว่าจะเจอเขาหรือไม่ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะฮอดสถานที่แล้วนะครับท่านผู้ชมดู นี่มันคือน้ำเขื่อนนะท่านผู้ชม น้ำเขื่อนดู ดูแห้งมากเลยนะ เขื่อนยังวะ
บ่ฮู้คือกันว่าเขื่อนอีสัง
เขื่อนบ่ฮูนะท่านผู้ชมดูบรรยากาศมีงอกมีงัว มีคนเลี้ยงงัวอีกนะ ดู พญานาค เบิ่งเดี๋ยวผมจะถามทางเฮ้ยบ้านที่เจมไปทางไหน บ่ อ้าวไม่ตอบทำหน้ามึนๆนะ ก็ใกล้จะฮอดแล้วนะท่านผู้ชมผมว่าใกล้จะฮอดแล้วนะ ไปท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมก็มาฮอดสถานที่ถ่ายทำเพลงใส่ใจได้แต่มองแล้วนะ นี่ดูบรรยากาศนะมันอยู่ทางหลังนะท่านผู้ชมเห็นเถียงนาน้อยไหมนั่นก็คือเถียงนาที่ กูดนะกูดที่เขานั่งฮ้องเพลงเดี๋ยวผมจะพาทุกคน ลงไปนะ มันลงไปทางไหนวะผมก็ไม่รู้นะว่ามันลงไปทางไหน มันจะลงไปได้ไหมเนี่ย
นี่จ้านี่
นี่นั่นก็คือ ดูบรรยากาศมันท่านผู้ชม โคตรดีเลยนะ อันนี้แบบมันไม่มีทุกคนแบบ มันไม่มีใครถ่ายนะ มันเป็นช่องผมเป็นช่องแรกนะที่จะถ่ายสถานที่ถ่ายทำเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป นี่ท่านผู้ชมต่อไปผมจะพาทุกคนเข้าไปนะ นี่ท่านผู้ชม ต่อไปผมจะพาทุกคนเข้าไปดูเถียงที่ Gx2 เขานั่งถ่ายเพลงนะ นี่ก็คือมีบันไดแล้วก็มีหมวก ดู ผมไม่รู้ว่าจะมีเจ้าของเขาไหม เดี๋ยวผมจะจ้อนส่งก่อนนะ เพื่อทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง นี่ก็คือทุ่งนาท่านผู้ชม ทุ่งนาที่เพลงใส่ใจได้แต่มอง ที่มีสามคนเต้น นี่ก็คือเถียงนา เถียงนาที่ Gx2 เขานั่งฮ้องเพลงนะ นี่ก็คือสถานที่ถ่ายทำเพลงใส่ใจได้แต่มองนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศอ้อมๆ มัน มันเป็นสถานที่ดังนะท่านผู้ชม สถานที่เพลง100 ล้านวิว อยู่ที่ยมราช อยู่ท่าแขกนะท่านผู้ชม นี่ นี่ไง นี่ไงท่านผู้ชม มันคือเถียงนา นี่นะ นี่แหละคือเถียงนาของเพลงใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนะ สิพาไปกินแกงหน่อไม้ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม มันคือเถียงนานะ นี่แหละเถียงนาที่เขาถ่ายเพลง ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปนะ เพราะว่ากลัวเจ้าของเขาฮ้ายไง คือบรรยากาศมันโคตรโอเคเลยนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศอ้อมๆ มีอะไรหลายอย่างนะ คือเมื่อกี้นี้ผมก็ได้ถ่ายสถานที่ถ่ายทำของเพลงใส่ใจได้แต่มองแล้วนะครับท่านผู้ชม คือผมก็เลยเข้ามาเปลี่ยนเสื้อ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปบ้านเขานะท่านผู้ชม ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ คือปกติผมจะถ่ายแต่บ้านป้าเขา แต่วันนี้ผมจะถ่ายบ้านเขา แล้วก็เขามีทำการงานฆ่างัวท่านผู้ชม ผมก็จะพาทุกคนบุกไปบ้านเขา แล้วก็ไปสแต็กงัวนำกันนะ เจอกันที่บ้านเจมส์ยูโนและ GX2 ตอนนี้ก็มาห้อมเฮือนบ้านที่เจมส์ยูโนนะครับท่านผู้ชม มันเป็นเมือง เมืองหยังวะ ยมราช ตอนนี้ก็ค่อยๆ ลงนะ เพราะว่าทางมันก็แบบขรุขระ คุกคิกงูงี้เหลือเกิน ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม เจมส์เขาไม่ฮู้นะว่าผมมา ดูนะว่าเขาจะต้อนรับระดับยูทูบเบอร์ระดับของโลก เขาจะทำยังไงเมื่อเห็นผม
โลกส่วนตัวเลย
ตอนนี้ก็อยากเป็นขี้ตมแหน่หน่อยหนึ่งนะ ทีมงานผมก็มาก่อนนะท่านผู้ชม ทีมงานโสภณา แล้วก็หนึ่งหอมหนึ่ง แล้วก็หลายๆ คนเติมนะ อ้าว เห็นแล้วเห็นไหม กางเต็นท์อีกนะ เดี๋ยวผมจะลงไป ผมจะจี้กล้องใส่นะ ผมไม่สนนะว่าใครเป็นใคร ผมจะจี้กล้องใส่ก่อนเลย เอายังไม่ปูพรมอีก เฮ้ยไขตู้เห็นแน่ ไขตู้เห็นแน่ <laughs> ยังไม่มาไขตู้อีกแบบผมเป็นระดับยูทูบเบอร์ไง ผมเป็นระดับยูทูบเบอร์มันต้องมีคนมาขายตู้มันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาไง
ทำไมคุณมาช้าจัง
เอาทำไมคุณหน้าแดงว่าเป็นอะไรวะหน้าแดงทำไมฮะหน้าแดงทำไม โอ้ใส่แว่นอีก สบายดี
สบายดีสบายดี แข็งแห้ง
มาถ่ายแล้วพี่แน่
บิ๊กใหญ่บิ๊กใหญ่
ตำบังฮุ
ตอนนี้โอ้ยก็ตำมะขุ่งนะท่านผู้ชม
งสบายดี ตำบังฮุงอาหารลาววันนาสวัสดีเจ
อ่าฮะ
ขอถ่ายรูปน้ำได้ปะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้มีแต่คนอยากคุ้มถ่ายรูปนะเพลงอะไรวะทำไมม่วนจังวะ
สบายดีครับบิ๊ก
สบายดี
โดย
เฮ้ยโอ้ใส่บอกใส่แว่นอีกนะไม่ธรรมดานะ
คุณยังมาโฟกัสที่แขวผมนะ
โอ้ยทำไมใครวะทำไมมันหมานวะ
โอ้ยมาแต่มามาแต่มา
ตอนนี้ผมก็พวมมาฮอดนะท่านผู้ชม
โอ้ยแม่น้องแน่
ดู ข้างหัวข้างงัวอีก ดูก็คือบรรยากาศนะเดี๋ยวผมจะย่างไปเบิ่งปิ้งงัวให้ทุกคนเบิ่ง
นี่จะแค่เอาแล้ว
อะไร
ข้างในก็เล่น
กำลังปิ้งอยู่นี่
ผมจะมาถ่ายปิ้งงัวให้ทุกคนเบิ่งนะ นี่
โอ้ลูกอันนั้นแน่มันไฟแห้งโพดเอาออกก่อน
นี่ก็คือ บ้านที่เจมนะท่านผู้ชม มันเป็นแบบ ได้หลายหลังไง นี่ก็คือ บ้านที่เจมหลังนี้ แล้วก็หลังนั้น หลายหลังเติมนะ อ้อมๆกัน คือตอนนี้ผมก็เข้ามาฮอดบ้านเขาแล้วนะครับท่านผู้ชมคือเมื่ออื่นถ่าย MV วันนี้ก็แบบ มีแต่คนหุ้มผมนะวันนี้ก็แบบกินงัวก่อนไงฉลอง ทำไมคุณไม่แบบทักทายกล้องผมจักหน่อยหนึ่ง
สบายดี
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับฝากช่องผมเนี่ย
ผมแม่แม็ก
ช่องอะไร
มิสเตอร์กูด
มิสเตอร์กูดจัก sub เลยจัก sub เลย
หมื่นแล้วหมื่นแล้ว
หมื่น sub ไวว่าแท้
ไวเลยนะ
ช่องเขาก็หมื่น sub แล้วนะครับท่านผู้ชม ทำคลิปแนวแบบ ล้อเซิง โอแมนโอแมนโอ้ใส่บอกใส่แว่นอีกเว้ย
สวัสดีครับ ให้ผมออกกล้องคุณได้ไหม สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมโตหนูแฟมิลี่นะผมมาจากช่องโตหนูแฟมิลี่นะ
คุณเป็นใครวะเนี่ย
แว่นผมผมชื่อแม็กนะผมเป็นคนตัดต่อ MV ให้
โอ้
ไอดอล
ยังไม่ได้ถาม
ที่ดังที่สุดในตอนนี้ก็คือคุณแบกือคุณบิ๊กใหญ่ แล้วก็เป็นคนแล้วผมตอนนี้ผมกำลังจะ ถ่าย MV ล่าสุดของคุณโสภณานะคนอะไรก็ไม่รู้หล่อสมาร์ทยากเลย
อยู่เป็น2,000
นั่นนี่2,000แน่เลย
มันหยอกมันเอง
เขา จ้างผมว่าเขาจะหาผู้สาวให้ผมนะ2-3 คน
อันนี้ความจริงเด้เห็นไหมเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นมุก
ความจริงอันนี้ความจริงนี่
อันนี้เป็นมุกเดี๋ยว
อยู่อะไรหรอหลังจากเมียมึง
มันจะมีคนตบมุกให้ผมนะ
แฮ่ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วถ้าไม่ได้กินตับหวานก็แสดงว่าไม่ได้กินตับหวานผมก็จะเป็นต้องกินตับหวานเพื่อให้มันหวานในปาก ดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งแบบดิบๆเลย นี่ ดิบนะเนี่ย เบิ่ง เอาไหมเอา เราก็ใส่อันนี้หน่อยๆหนึ่ง
อันนี้เขาเอามาใส่กับปุ่นนี่
เอาใส่เลยแบบเป็นยังไง ดูนะดิบๆเลย
กินคนกินคนกินคนบ่คือหรอก มันสายตาของเรา มันสายแตบ ในเมื่อตาสดชื่นเนาะ
ก็จบไป
กูเย็นเลยมีแอลกอฮอล์ออกมาซ้าเลยในมือนี่กินเลยเลย
พี่บุญบอก
เดี๋ยวว่าแล้วมัน
วายวายวาย
บอกกูเย็นมันออกมาซาแล้วมาท้ามโรนี่โดดมาเสียแต่กินเนี่ยมันออกมาซาโลด
น้ำบายวาย ไปให้วาย
ไม่ยังไม่วายไม่ยังวาย
นี่ก็คือบรรยากาศอ้อมๆของบ้านที่เจมส์ยูโนและก็กูดนะท่านผู้ชมนี่ก็คือบ้านเขา อันนี้ผมแบบมาถ่าย MV นะแต่ว่าแบบเขากินงัวก่อนฉลองเพลง ใส่ใจได้แต่มอง100 ล้านวิวไงก็เลยแบบฆ่างัว ผมก็เลยจำเป็นต้องได้มาเมื่ออื่นมีถ่าย MV นะท่านผู้ชม นี่ก็คือบ้านนะเดี๋ยวผมจะถ่าย อ้อมๆให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะกลัวทุกคนไม่เห็นผมไม่รู้ว่ากูดไปใส่ตอนนี้เห็นแต่ อ้อมๆนี่ก็คือบ้านขบฏนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหม นี่คือบ้านขบฏนะ แต่ผมยังไม่เห็นกูดเลยตอนนี้ ดูก็เห็นแต่ทีเจมนะก็หมู่เพื่อนเขาหลายคนเติบไง กับทีมงานผมหลายคนนะ ยังมาคือจีกล่องเลยอยู่จะเป็นยังไงนี่คือหากินง่ายเถอะ
หากินง่ายตรงนี้เดี๋ยวสิไลฟ์สดอีกเนาะ จะหน่อยไลฟ์สด
ตอนนี้ก็โสภณานะก็แบบถ่ายรูปกับ FC
มัน โสภณา
ถ่ายรูปกับ FC นะโสภณา
เจอกันไลฟ์เดี๋ยวพวกเรา
โอ้ย
จีจีไล่กล่องจี
ก็แบบถ่ายนี่ก็คือเป็นหมู่เพื่อนเขา
เอามาหอเลยเขาจะลงก่อน
นี่ก็คือหมู่เพื่อนเขาไง โสภณาก็มีถ่ายรูปกับ FC กับน้องๆหลายคนเติมนะบรรยากาศก็โอเคนะท่านผู้ชมหลังเขาเฮือนหลังเขานะ แต่ก็ยังไม่เห็นกูดไปใส่ผมก็ไม่ฮู้นะและน้องเอ๋ยแถมหน้าตายังขี้เล่ โอ้คักเลยแต่ย้อนจนใหญ่ยังบอกเคยหักไผเลยเพราะอ้ายมันจนน้องเลยบ่สน เลยบ่วนเพราะอ้ายคนนี้เป็นเพียงสาวไห้ สาวนา ต่ำมาเลยว่าขี้ต่ำ ตอนนี้ก็บรรยากาศที่แบบ FC มารุมถ่ายรูปกับเขานะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีใครทั้งนั้นนะ คนบ้านเดียวกัน ดูบรรยากาศก็แบบอบอุ่นมากเลยนะแบบเขาฉลองแบบ กินงัวไง เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนี่ก็คือบรรยากาศเดี๋ยวเมื่ออื่น ไปถ่าย MV เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะ
ปิ้งงัว
ปิ้งงัว นี่ก็คือบรรดา FC ทั้งหลายนะที่มาถ่ายรูปกับผู้บ่าวแซมมอง เดี๋ยวมื้ออื่นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตอนไปถ่าย MV ให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงส่ำนี้นะ